สวัสดีครับพี่น้อง เคยจำเป็นจะต้อง หว่านกล้าไว้แล้วพี่น้อง หลังจากน้ำท่วมไปแล้วก็น้ำพัดเอาต้นเขานี้เนาะครับเนาะ เสียหายหลายอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ข้าวปลูกที่เหลือครับ เคยก็แช่น้ำไว้แล้วล่ะพี่น้อง แช่น้ำไว้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวเคยสิพาไปเบิ่งร่องรอยความเสียหายพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ บริเวณที่เป็นดอนทรายนี่ครับ น้ำไหลพัดมาเนี่ย นี่ครับ หม่องนี้ พัดต้นเขาหนีหมดเลยพี่น้อง เอาทรายมาถมต้นเขา ครับ เคยเลยว่าสิหว่านกล้าไว้ถ้าปักดำเอาครับพี่น้อง ไว้ถ้าซ่อมแซมครับ หน้าแปลงนี่อยู่ที่สูงกว่าหมู่พี่น้อง น้ำบ่ค่อยท่วมขัง เคยเลยเลือกแปลงนี้ครับ ที่จะทำเป็น แปลงหว่านกล้าพี่น้อง